สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับบอสโอนินะครับวันนี้จะพามาดูนี่ครับผม Shin-gunto type 98 นะครับผมนี่นะครับตรงนี้ครับผมเข้ามาใกล้เลยครับ ตรงนี้จะเป็น fitting นะครับผม fitting มีประดับ1จุด2จุด นะครับผมตรงด้ามนะครับจะเป็น ด้ามจับหนังกับปลากระเบนแท้นะครับผมพันเชือกสีขาวนะครับผม นี่ครับแล้วก็ไม้ rosewood นะครับหรือไม้ชิงชันแล้วก็สาทรนะครับที่เขาเรียกกันเนาะฝักประดับ fitting 1จุด2จุด3จุด4จุดนะครับผมมาดูใบดาบกันครับ นี่ครับผมใบดาบก็จะเป็น T10 ฮาร์มอนแท้นะครับผมนี่ครับ ฮาร์มอนสวยๆเลยครับไม่ต้องส่องนานเลยครับผมชัดตั้งแต่หน้าปากซอยนะครับผมจะเป็น2ร่องเลือดนะครับแล้วก็มีใบเต็มนะครับผมแล้วก็มี1ร่องเลือดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 3,800 บาทครับผมนี่ครับผม นี่มาดูตอนเก็บเข้าฝัก นี่ครับผมฝักแน่นนะครับผมไม่ร่วงไม่หล่นนะครับผมไม่หลุดนะครับนี่ครับเขย่าแล้วก็ไม่หลุดนะครับผมถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมตอนนี้ยังอยู่อีก2เล่มนะครับใบเต็มปิดไปแล้วนะครับผมขอบคุณครับ